เออ มานวดให้ก่อนแหม มีคนมาเหรอ ไปใช้บริการเหรอ ไป มีคน
มา มา มา
เออ มีคนมาเหรอ ไป
นวด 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 โอ้ย
ไปบ่ จะเอาบ่ จะเอาบ่เงินน่ะ
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว
เออ เอาเปิดร้านแล้วบ่แม่นติมาติล่ะ ยืนจบหยังอยู่หั่น เออ มาโลด มาโลด เออ เออ สิเอาบ่ สิเอาบ่ ลูกค้า ลูกค้ามาแล้วแหม เออ ลูกค้ามาแล้ว มา มา ออกมา เออ มา มา ลูกค้ามาแล้ว เออ ลูกค้า ไป ไป ฮะ ลูกค้ามา เออ เออ สิไปอยู่ สิไปอยู่ มา มา โอ้ย นิ่งกันนี่นี่ หมอนวดนี่ สองคนนี่ โอ้ย หมู่เจ้านวด เอ้ย หมู่เจ้าปิดร้านแล้วบ่ เออ หมู่เจ้าปิดร้านติ เออ เออ หมู่เจ้าปิดแล้วติร้าน หมู่เจ้าปิด เออ บ่เอาติ เออ กลับไป กลับไป บอกว่าปิดร้านแล้ว เจ้ากลับไป กลับไป เออ ว้าย
มื้อนี้บ่นวด มื้อนี้
มื้อนี้บ่นวด มื้อนี้บ่นวด เอ้ย มึงเจ้าฟังเอาโลด หมอนวด หมอนวดคือเอาแต่ใจแท้นะ ฮะ
มานวดหน่อยเนี่ย
เอ้ย หมอนวดเอาแต่ใจโพด เอา ไป ไป เออ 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 ลงไป โอ้ ลงบ่ได้ โอ้ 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 เอาบ่นวดบ่ นวดบ่ เออ มึงเจ้าสินวดบ่ ให้ถามเนี่ย
มานวดหน่อยบ่เนี่ย
มึงเจ้าเปิดร้านยังไง มึงเจ้าบ่นวดคนไข้ คนไข้มา ฮะ มาเถอะแม่ โอ้ย มันเป็นยังไง โอ้ เราบ่มีเงินมาติ เออ เออ นวดฟรี นวดฟรีก็นวดโลด มา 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 มานวดฟรีให้เขาเจ้ารักษาคนนี่มา โอ้ย หมู่เจ้านิ่งกัน โอ้ย หมอนวดนิ่งกัน โอ้ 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 มา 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 ที่นี่ มา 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 หมอนวดมา
นี่แม่ นี่แม่
ออกมา ออกมา หมู่เจ้าอย่านิ่งกัน เออ หมู่เจ้าอย่านิ่งกัน เออ บอกให้นวดไป ให้นวดไป เออ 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 เดี๋ยวนี้ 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 อาจารย์ จารย์พลอยนี่บอกให้จารย์เพชรนี่ไปนวด แต่ว่าจารย์เพชรนี่บ่เฮ็ด เออ เออ แล้วบ่ เออ ให้ว่าบ่ขึ้น บ่ขึ้น มีหมอนวดสองคน เพิ่นบ่ยอมเฮ็ดงานนั่น มีคนไข้มา เพิ่นบ่ยอมไปนวดนี่
มีเงินอยู่นี่แม่
เออ นี่
จ้างไง จ้างไงนี่
นี่ ไปแม่
หมอพลอย
โอ้ย
หมอไป
หมอบีมาแล้ว
หมอ
หมอบีมานวดหมอบี
หมอไป
โอ้ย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  เออเดี๋ยวก็เบิ้งเสียง ก็เบิ้งเสียงบอกให้ผู้นี้ไปนวดแต่ผู้นี้บ่ไปเออบอกให้นวดให้เพิ่นแน่บ่ไปนี่เจ้าเบิ้งดู หมอนวดเพชรกันเลนโต เฮ้ยเนาะ เออ มาผู้ใดเป็นผู้เปิดร้านน่ะ ผู้น่ะคนไข้ทาอยู่พุ่น
มาไหนไหนจ้างจ้าง
มานี่มานั่นนั่นมีเงินอยู่นั่น ไปนวดบัดนี้มาบัดนี้มาเลยสองคนมาเลยลงมา ลงมานี่ลงมานี่นี่นี่ลงซื้อนี่เอออึบอึบไป หมอนวดลงไปเอาไปนวดซะก่อน นวดซะก่อน
นี่เนี่ย
เอาก็ไปนวดก่อนไปนวดก่อนไปนวดหลังก่อนไป
นวดแล้ว
เอานวดหลัง เร็วๆโอ้ยเบิ้ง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 เด้อบัดนี้
เอานวดนวดนวด เอาได้เงิน
มาเด้อมาเด้อมาเด้อนี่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  นี่ มาเด้อมาเด้อได้เงินเราก็มาติล่ะ มา เอาจะว่าเฮ็ดหยังนี่เอานวด เออเอาเหยียบเหยียบก่อน เอาเหยียบ เออเอาเหยียบเหยียบ
เอานวดนวดนวด นวดให้พอแล้ว
เอาเหยียบก่อนเออเหยียบก่อนขั้นแรกเอามือตีบัดนี้ อ่ะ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 โอ้ฮึบฮึบ ฮึบ ฮึบ เอาบัดนี้เอามือเห็นนังสิ เอามือตีเอามือตีเออกำเออกำตีตีใส่หลัง เออนวด
โอ้ยคุ้มค่าเงินร้อยไปนี่
โอ้ยได้เงิน100พุ่นเออเออเออ เออเออเหยียบก่อนโอ้ยเหยียบโอ้ยมาด้วยจ้า ร้านนี่เปิดอยู่จ้า
พอแล้วสิ
แล้วแต่อารมณ์นี่นะนี่เถียงกันมาซะเพื่อสิได้นวด เออ
นี่คือจะมีอะไร
โอ้โอ้นวดโอ้ โอ้ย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 พูดน่ะ
หมอเพชรตู้นวดได้เงินหรอ
หมอเพชรนวดบ่นี่
มา
เอาหมอเพชรนวดเออนวดนวด
ไปนวดให้ตาไปให้ตาให้ร้อยหนึ่งเดี๋ยว
เอานวดนวด
นวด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 
เจ้า
เหยียบเหยียบเหยียบ
โอ้ยหมอโอ้โอ้สิมานวดให้ยายตีนี่โอ้ยเนาะ
ได้เงินเราก็มานวดนวดแน่